เอาละก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่หาเว็บดูตารางบอลบอลคู่ต่างหรือผลบอลสดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมที่เว็บราคาบอล.net นะและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ซึ่งตอนนี้นะบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวโอเคฮะงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะฮะ เราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะจะดวลกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองนะซึ่งคู่นี้น่าจะเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ 5 นัดหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนะสามารถชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับผมเสมอไป1นัดและหลุดแพ้ไปถึง3นัดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านของบอร์นมัธมาด้วยสกอร์4-1เลยทีเดียวนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะสถิติ 5 นัดหลังสุดนะสามารถชนะมาได้3นัดนะเสมอนัดและหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะผมซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีมาได้ด้วยสกอร์3-0นั่นเองนะผมซึ่งเกมนี้นะเชฟฟิลด์ต้องบุกไปเจอทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะที่เทียบฟอร์มโดยรวมดูแล้วนะเชฟฟิลด์กลับมีภาษีที่ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะผมที่สามารถทำได้ดีกว่านะครับผมซึ่งเกมนี้นะถึงแม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะได้เล่นในบ้านก็จริงนะแต่ด้วยฟอร์มที่ drop ของพวกเขาขนาดนี้นะบวกกับ rate ราคาที่สูงเกินไปเนี่ยผมเชื่อว่าเชฟฟิลด์ต้อง ต้านไหวยันไหวอย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะเลสเตอร์ซิตี้อาจจะชนะนะครับผมแต่ชนะเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับผมคาดการณ์ก็เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์1-0นั่นเองนะครับในเกมนี้งั้นเราไปต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันนะจะดวลกับทางด้านของแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้น่าจะเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงเช่นเดียวกันนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ 5 นัดหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะสามารถชนะมาได้2นัดนะเสมอนัดและหลุดแพ้ไป2นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับผมด้วยสกอร์3-0เลยทีเดียวนะฮะส่วนด้านของทีมเยือนนะอย่างแอสตันวิลล่านะสถิติ 5 นัดหลังสุดนะก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีนะมีนัดล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับผมนอกนั้นนะแบ่งเป็นแพ้ไปถึง3นัดและเสมอไป1นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้แอสตันวิลล่าพวกเขาต้องบุกไปเจอทางด้านของเอเวอร์ตันนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้ง2ทีมเนี่ย เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าอยู่นิดหน่อยนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าวัดจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะก็เป็นทางด้านของแอเวอร์ตันวิลล่านะครับผมที่สามารถทำได้ดีกว่าอยู่นิดหน่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์2-0นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะฮะผมมองว่านะเอเวอร์ตันนะพวกเขาได้เล่นในถิ่นนะซึ่งน่าจะมีความได้เปรียบอยู่แล้วนะบวกกับทางด้านของทีมเยือนนะฟอร์มผมเขาก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมมองว่านะอยู่ทางด้านเอเวอร์ตันน่าจะดูดีกว่านะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะเอเวอร์ตันเปิดบ้าน เอาชนะแอสตันวิลล่านะฮะ2-0เลยทีเดียวนะครับในเกมนี้งั้นเราไปต่อที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะฮะจะดวลกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะเตะกันในเวลา 02:15 นาทีนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ5นัดหลังสุดคริสตัลพาเลซนะไม่สามารถเอาชนะใครมาได้เลยนะแบ่งเป็นแพ้ไป5นัดรวดเลยทีเดียวนะซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านของแอสตันวิลล่ามาด้วยสกอร์2-0นั่นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนนะอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะสถิติ5นัดหลังสุดนะฮะสามารถเอาชนะมาได้3นัดนะและหลุดเสมอไป2นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเจ้าทางด้านของเซาแธมป์ตันมาด้วยสกอร์2-2นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของคริสตัลพาเลซนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้ง2ทีมเนี่ยดูเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเช่นเดียวกันนะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเกมนี้นะครับผมขออยู่ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะดูดีกว่านะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซนะ2-0เลยทีเดียวนะครับในเกมนี้เอาละฮะก็จบลงไปแล้วนะสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าหากท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคฮะงั้นวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะและที่สำคัญนะผมสำหรับใครที่หาเว็บดูตารางบอลบอลคู่ต่างนะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะผมที่เว็บราคาบอล .net นะและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกที่ลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ